สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้บ่าวปลาสิมาบอกเทคนิคแต่งกับดัก กับดักหนูนะครับผม กับดักหนูสิเป็นแบบนี้นะครับผม เฮาซื้อมาก็จะเป็นสำเร็จแบบนี้เนาะครับเนาะ ก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับผม แต่นะครับผม ผมก็สิมาบอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับผม ที่เพิ่นตั้งมามันก็สิสูงจังซี่เนาะครับเนาะ สูงแฮงเด้ เห็นบ่เพื่อนๆ เห็นบ่ สิให้เบิ่งจั่งใดดีครับผม จะสูงแฮง เนี่ยครับผม เห็นบ่เพื่อนๆ เห็นบ่ สูงแฮงนะครับผม เฮาสิมาแต่งให้มันต่ำนะครับผม เพราะว่าถ้าสูง สูงมันอยู่จังซี่เนาะครับเนาะ หนูเข้ามากินอยู่ข้างล่างนี่ครับ ถ้าเฮาโรยข้าวเปลือกนะครับผม หนูมากินอยู่ข้างล่างนี่ มันก็ดันขึ้นนี่ครับ กับดักบ่ดีดนะครับผม หนูกินได้สบายนะครับผม บ่ดีดครับผม ดีดยากนะครับผม ดีดอยู่ แต่ว่าก็ดีดยากแฮงนะครับ เฮาก็มาดัดนะครับผม ดัดด้วยคีมนะครับผม จับตรงนี้นะครับผม งัดเลยครับผม งัดกาเอาเด้อครับเด้อ เอาตามพอดีพอดีเจ้าของนะครับ เนี่ยครับผม เฮาก็สิได้แล้ว ครับผม เห็นบ่ มันจะต่ำลงครับผม ต่ำลงเลยนะครับ นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ ต่ำลงแบบคักเลย เฮาก็มาลองเบิ่งนะครับผม ว่ามันได้บ่นะครับผม อุ้ย แข็งแข็งครับ เอาคือแข็งแฮงแท้ตัวนี้ โอ้โห แบบแข็งครับ เฮาก็มาลองเบิ่งนะครับผม ใช้ความระมัดระวังนำเด้อครับเด้อ หนีบมือยากอีกเด้ครับนี่ เห็นบ่ครับ มันจะต่ำลง ต่ำลงประมาณนี้นะครับผม ครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายเวลาวางให้เบิ่งนะครับผม
นะครับผม เวลาเฮาวางก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เห็นบ่เพื่อนๆ อันเนี้ยคือเวลาเฮาวาง มันจะอยู่เหนือพื้นนิดนึงนะครับผม เวลามันมาเหยียบมันก็สิตับเลยนะครับผม ถ้าสูงมันจะลอดกินข้างล่างนะครับผม มันจะบ่เหยียบกับดักนะครับ โอเคนะครับ
ครับผม เป็นไงครับเพื่อนๆ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับผม ของเดิมมันจะสูงแฮงนะครับผม สูง สูงแล้วมันจะลอดกินอย่างเงี้ย กินอยู่ข้างล่างเนี่ย ผมลองเบิ่งแล้ว รู้สึกว่ากินแต่เหยื่อนะครับผม สำหรับข้าวเปลือก หรือว่าข้าวที่เฮาเอามาโรยอย่างเงี้ยครับผม เฮาบ่มีหยังเสียบเนาะครับเนาะ สิบ่มีบักหอยมาหยังเสียบจังซี่ เฮามีข้าวเปลือกนะครับผม เฮามีแต่ข้าวเปลือก หรือบางคนก็รำอ่อนนะครับผม ผสมโน่นผสมนี่นะครับผม แต่ของผมสิใส่ข้าวเปลือก แต่ที่นี่ผมมาเดิมๆ มันจะอยู่จังซี่ครับ เดิมโรงงานเพิ่นนั่นแหละ อยู่สูงๆ นะครับ ต้องสูงเนี่ย หนูมันเข้ามานี่ กินเนี่ย ปึ๊ะเข้ามานี่ ลึกกว่าเก่าอีกครับผม บ่มีลั่นเลยเนี่ย ครับผม เพื่อนๆ ก็เอาไปลองใช้เบิ่งนะครับผม ถ้าได้ผลจั่งใดก็คอมเมนต์ผมแหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับผม